อ่ะคราวนี้มาถึง part สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากเราได้ผลิตเหล็กกล้าออกมาแล้วนะครับ ในรูปแบบต่างๆ เรารู้วิธีตั้งแต่ประวัติของมันมาถึง เรื่องของกระบวนการวิธีการผลิตของมันที่มันมีรูปแบบแบบไหน คราวนี้มาดูว่าคุณสมบัติ พื้นฐานของมันเนี่ยที่เราต้องการนะครับของเหล็กเนี่ยโดยหลักๆนะ เราจะต้องการอะไรบ้าง สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือ เขาเรียกว่าเราต้องรู้ พฤติกรรม ในการรับแรงดึงนะครับ และก็ สามารถ สร้างแผนภาพ stress strain นะครับ ความเค้นและความเครียดออกมาเพื่อที่จะอธิบายคุณสมบัติของเหล็กด้าน ตัวนั้นได้ มาดูก่อนคำว่าความเค้นหรือ stress นะครับ มันคือแรงที่กระทำต่อ1หน่วยพื้นที่ โดยส่วนมากเหล็กเนี่ยเราจะสนใจในการรับแรงดึงเป็นหลักนะครับเราจะมักจะเอาเหล็กมาใช้ในการรับแรงดึงคือคุณสมบัติหลักๆของมันนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของแรงที่กระทำในการดึงเหล็ก ส่วนด้วย A ก็คือหน้าตัดของเหล็กนะครับ นี่คือ หน่วยแรงดึงหรือความเค้นหรือ stress ที่เกิดขึ้นในเนื้อของวัสดุนะครับ ส่วนความเครียดหรือ strain นะครับ มันคืออัตราส่วนการยืดตัวของวัสดุนะ การยืดตัว strain เนี่ย คือ delta L คือมันยืดไปเท่าไหร่ ส่วนด้วย L0 L0 ก็คือ เริ่มต้นมันมีอยู่เท่าไหร่ สมมุติว่ามันมีอยู่ 10มันยาว 10 เซน แล้วก็ถูกยืดออกไปเป็น 12 เซน แสดงว่า strain มันก็คือ 2 ส่วนด้วย 10 นี่คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัสดุนะครับ นี่คือ stress กับ strain นะครับ อ่ะทีนี้มาดู ตัวนี้สำคัญ กราฟตัวนี้สำคัญนะครับ เราจะได้เข้าใจพฤติกรรมของมันทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ เริ่มต้นมาดูนะกราฟของเราเนี่ย ข้างล่างแกน x เป็น strain นะครับ strain คืออะไร delta L นะครับ การยืดตัวส่วนด้วยการเริ่มตัวความยาวเริ่มต้นนะครับ ส่วน stress ก็คือแรงส่วนด้วยพื้นที่นะครับอ่ะมาดูนะ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยถ้าเราเห็นเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายคร่าวๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเจาะไปทีละจุดนะครับ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย เราจะเห็นว่ากราฟของ stress strain เนี่ยมันจะเป็นเส้นตรง นะครับ มันจะเป็นเส้นตรง คือมันสอดคล้องกันว่า ออกแรงมากนี่ มาด้านบนเนี่ยคือออกแรงมากการยืดตัวก็ขยับไปออกแรงมากขึ้นการยืดตัวก็ขยับไปเป็นเส้นตรงนะการออกแรงเพิ่มขึ้นอีกมันก็จะขยับตัวมีการยืดตัวเพิ่มขึ้นอีกพอถึงจุดหนึ่งนะครับพอเราออกแรงไป พอเรายังไม่ออกแรงเลยออกแรงไม่ได้เยอะมากมันก็กลับยืดตัวเริ่มยืดตัวละเริ่มยืดตัวของมันละเหมือนมันถึงจุดหนึ่งที่มันตัวมันคลากไปแล้วมันก็จะ ยืดตัวออกไปโดยที่เราออกแรงไม่ได้เยอะขึ้นเท่าไหร่มันก็จะยืดตัวไปเรื่อยๆออกแรงในระดับ พอไประดับหนึ่งพอยังไม่ได้ออกแรงเท่าไหร่แล้วก็ยืดตัวไปถึงจุดหนึ่งมันก็จะถึงจุดสูงสุดของ เหล็กที่มันรับได้หลังจากนั้น มันก็จะเริ่มรับแรงไม่ได้แล้วมันก็จะเกิดการเฟลการขาดไปในที่สุดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูทีละตัวนะครับตัวนี้กราฟนี้สำคัญนะเพราะเราเองเนี่ยจะต้องเอา กราฟเนี้ยหรือความเข้าใจในกราฟเนี้ยไปอธิบายในรายงานที่เราทำการทดสอบการดึงเหล็กด้วยนะครับ มาดู ในช่วงแรกในช่วงนี้ในช่วงแรกเนี่ยพฤติกรรมช่วงนี้เขาเรียกว่า elastic ก็คือมันยืดหยุ่นตัวได้ถ้าเราดึงเหล็กอยู่ในช่วงนี้ ที่เราเห็นเป็นเส้นตรงออกแรงไปเท่านี้แล้วเราปล่อย แรงออกเหล็กจะกลับคืนมาสู่สภาพปกตินะเข้ามาอยู่สภาพปกติไม่เกิดความเสียหายใดเหมือนสปริงนะครับคล้ายๆสปริง อยู่ในช่วงตรงนี้นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับสปริงคือปล่อย ยืดออกไป ให้แรงยืดออกไปนะครับตรงนี้ แล้วก็ปล่อยมันก็กลับมาสู่สภาพเดิมนะครับ ในช่วงที่เป็น elastic คือช่วงที่มันเป็นเส้นตรง ช่วงที่ยืดหยุ่นนะครับ พฤติกรรมตรงนี้เนี่ยแล้วก็มันจะเป็นช่วงที่เอาไว้หาค่า modulus of elastic นะครับคือค่าความชันของกราฟตัวนี้แหละนะครับ ค่าความชันของกราฟก็คือ stress ส่วนด้วย strain นะครับมันเป็นการบอกว่าวัสดุตรงนี้มันมีค่า stiffness เท่าไหร่คำว่า stiffness ก็คือมันมีความแข็งแกร่งของวัสดุเท่าไหร่ที่ยังทำให้ตัวมันยังอยู่ในช่วงที่ยืดหยุ่นแล้วกลับมาได้โดยปกติแล้วเนี่ยค่า stiffness ของมันอันนี้ ยกกำลัง6นะครับ2คูณ10ยกกำลัง6ประมาณ2ล้านกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับค่า stiffness ของมัน stress ส่วนด้วย strain นะครับ ในช่วงนี้นะครับ นี่คือ ค่าความแข็งแกร่งของมันนะครับ มาดูต่อนะในชุดต่อไปนะ มาดูจุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้เป็นจุดสำคัญของจุดที่มันเป็น elastic คือถ้าเลยจุดนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะไม่กลับมาสู่รูปเดิมแล้วนะครับ จุดนี้เป็นจุดสิ้นสุดนะครับของช่วง elastic นะครับของช่วง elastic นะจุด yield point ตรงจุดตรงเนี้ยนะครับมันจะมีจุด proportional limit นะจุดที่สิ้นสุดของความเป็นเส้นตรงของกราฟแล้วก็มีจุด yield point ตรงนี้ก็คือจุดที่มันจะคลากตัวมันเองแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่ วิศวกรที่ออกแบบนะครับจะเอาค่าตรงนี้ไปใช้ในการคำนวณนะครับแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเราทำการทดสอบเราก็จะเอาจุดนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าเหล็กมันอยู่ในมาตรฐานหรือเปล่านะครับณจุดนี้เหล็กจะยืดตัวออกอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องเพิ่มแรงมากนัก มันจะเริ่มมันจะเห็นไหมมันจะวิ่งไปแนวแกน x แล้วโดยที่แรงมันไม่ได้เอาขึ้นเลยตรงนี้นะครับแรงไม่ได้เอาขึ้นแต่มันจะวิ่งไปด้านขวามือก็คือมันยืดตัวไปนะครับณจุดนี้เหล็กจะยืดตัวออกอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องเพิ่มแรงมากนะเกิดการเสียรูปแบบถาวรนะครับเสียรูปแบบถาวรก็คือเสียรูปแบบ plastic deformation นะภาษาอังกฤษนะครับ กำลังคาก yield strength คือค่าความเค้นของจุดณจุดคลากตัว y ตรงนี้นะครับ เป็นค่าที่กำหนดกำลังรับน้ำหนักของเหล็กในการออกแบบโครงสร้างเพราะ โดยปกติแล้วเราจะออกแบบจะใช้เหล็กสมมุติว่าเหล็กเสริมในคอนกรีตเนี่ยเราจะควบคุมให้เหล็กเสริมเนี่ยอยู่ในช่วง elastic คือช่วงใช้งานมันจะอยู่ในช่วง elastic ถ้าเกิดเราออกแบบให้มันเกิน elastic ไปเนี่ย เวลามัน crack แล้วมันไม่กลับคืนตัวนะเวลาเราออกไปแล้วนะครับมันก็จะยิวไปเรื่อยๆยืดไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นในการออกแบบก็จะทำให้อยู่ในช่วงนี้นะครับอย่างเช่นเหล็กที่มีชั้นคุณภาพ SD 40มันก็จะมีค่า FC prime นะครับ อยู่ที่ 4,000 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ นี่จุด yield point เข้าใจนะจุด yield กำลังจะคลากเป็นจุดที่ผ่านจุดนี้ไปแล้วมันก็จะเกิดการคลากตัวไม่ต้องออกแรงมากมันก็จะยืดตัวออกไปนะครับ มาดูจุดต่อมาจุดบริเวณนี้ ช่วงบริเวณนี้นะครับช่วงบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากความเครียดนะหลังจากผ่านจุดคลาก จุด Y ตัวนี้แล้วเนื้อเหล็กจะเกิดการเรียงตัวใหม่ทำให้มันรับแรงเพิ่มได้อีกครั้งนะครับมันก็จะเกิดการขยับตัวเพิ่มขึ้น มันจะเกิดการขยับตัวเพิ่มขึ้น เกิดการขยับตัวเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่ได้ดีเหมือนตัวช่วง elastic นะ ไม่ได้ดีเหมือนช่วง elastic ตรงนี้จาก proportional limit วิ่งมาตรงนี้มันก็จะไปแบบรวดเร็วเนาะแล้วก็จะเกิดการขยับตัวเพิ่มสามารถรับแรงเนื่องจากมันเกิดการเรียงตัวของอนุภาคของเหล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะรับแรงได้มากขึ้นไปถึงจุดนี้นะครับ มาถึงจุดนี้ มาถึงจุดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นจุดที่รับแรงได้สูงสุด รูปทีเนี้ยมันก็จะเกิด พฤติกรรมอย่างหนึ่งก็คือเกิดคอคอดตรงนี้นะครับ เวลาเราดึงเหล็กพอมาถึงจุดนี้ เหล็กมันก็จะเริ่มคอดลง เหล็กตัวคอของเหล็กตรงตำแหน่งที่มันจะขาดมันก็จะคอดลงนะครับตำแหน่งเป็นจุด ตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นจุดที่รับแรงดึงได้สูงสุดก่อนที่มันจะคอมันคอดลง คอมันคอดลงเกิดอะไรขึ้น พื้นที่รับแรงมันก็ลดลงตามไปด้วย พอพื้นที่รับแรงตรงนี้ มันลดลง มันเกิดการคอดของคอมัน พื้นที่รับแรงลดลง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวมันเองก็จะสามารถ รับแรงได้ลดลงตามพื้นที่ที่มันลดลง มันก็จะเกิดการตกของกำลังหลังจากนั้น มันก็จะเกิดการ แตกหักหรือขาดออกจากกัน นี่คือจุดสุดท้ายที่จะทดสอบนะครับ ที่จะทดสอบ มันก็จะเกิดการขาดของเนื้อเหล็กตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ลักษณะของพฤติกรรมของเหล็กก็ทั้งหมดก็จะประมาณแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เห็นทั้งหมดนะครับ ในตอนที่เราทำการทดสอบนะครับ มันก็จะมี ค่า elastic ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอไป ตัวนี้นะครับ ทีนี้วัสดุให้ดูพฤติกรรมของคอนกรีตกับเหล็กนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอาคอนกรีตกับเหล็กมา composite มากลายเป็นพยายามให้มัน เป็นวัสดุเดียวกันก็คือคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ มาดู stress strain ของเหล็กกับคอนกรีต คอนกรีตเนี่ยมีพฤติกรรมเป็นวัสดุเปราะนะครับ มีพฤติกรรมเป็นวัสดุเปราะ ลักษณะมันก็จะไม่ได้มียิวแบบตัวเหล็กสีเขียวนี่เป็นเหล็กนะครับ เวลาเราดึงไปเนี่ยมันจะมีการยืดตัวต่อ ส่วนคอนกรีตเนี่ยพอเราดึงไปพอถึงจุดหนึ่งมันก็จะ fail ก็ขาดแล้วก็ระเบิดปึ้งหรือหักไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้น นี่ก็คือพฤติกรรม ของเหล็ก นะครับที่ นักศึกษานะครับหรือผู้สนใจเนี่ยจะต้องรู้นะครับว่าเอ้ยเหล็กเนี่ยเราสนใจอะไรบ้างแล้วก็ ส่วนการทดสอบอาจารย์จะไปลงลึกเข้าไปอีกในส่วนของการทดสอบนะว่าเราดึงแล้วกระบวนการมันเป็นยังไงแล้วเราจะต้องดูยังไง ดูตำแหน่งที่มันขาดเป็นยังไงลักษณะของการขาดมันเป็น cup and cone หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปของวิธีการทดสอบการดึงเหล็กนะครับ โอเคสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ คลิปการสอนก็จะมีประมาณนี้นะครับให้นักศึกษาเนี่ยกลับไปดูนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับเพื่อที่จะนำมาสอบ ในการเรียนครั้งต่อไปนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ